โลสวัสดีครับ วันนี้นะเรามาอยู่ใน map ชื่อว่า Super Box นะครับ ซึ่งนะครับ map นี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ มันมันปิดไปแล้วนะครับ แล้วเราเปิดใหม่นะครับ มา เนี่ยนะครับ เรามากับเพื่อนผมนะครับ หาเพื่อนผมไปยังนะ เอาอยู่นี่ครับ มา เพื่อนผมนี่ครับมา เข้าเข้าเข้า เข้ามาโอเค นะครับ อย่าเล่นกับผมได้นะครับ นัดที่เพื่อนผมนะครับ ชื่อที่ผม นะครับนะ เราไปเลยนะครับ เลือกแผนที่ไหนดีนะไปแผนนี้มิแผนนี้ดีกว่าโล่งๆมอนติดบักน้อย โอเค มาเลือกตัวก่อน เอาตัวนี้แล้วกัน Titan Sawblade อัปเกรด ซึ่งนะครับ เล่นโหมด Nightmare นะครับ ซึ่งเพื่อนผมเป็นไททัน เทสลาอัปเกรดนะครับ มาเล่นกัน นะว่า Nightmare จะไหวไหม ซึ่งตัวผมเดินโคตรช้าเลยนะครับ ตัวนี้ครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย point นะครับ เพื่อนผมก็สามหมื่นนะครับ แต่ต้องเพื่อนผมนะครับ ต้องผ่านโหมดความตายก่อนครับ ต้อง ผมนะครับแค่ทำ quest นะครับ quest แต่ง่าย แล้วก็เสียหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย point ซึ่งเป็นอะไรที่ very easy มา เพื่อนผมอยู่ไหนอยู่ไหนนะ นี่ ใส่รถไฟด้วย มา เอ๊ะเอ๊ะอะไรเกิดขึ้น มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เมื่อกี้ เมื่อกี้ถือว่าไม่เกี่ยวนะครับ เมื่อกี้เกิดบางอย่างอะไรขึ้นไม่รู้ อันนี้คือเรื่องลืมนะครับ ลืมอย่าไปอย่าไปคิดมันมาก อย่าไปคิดอะไรก่อนมันมากนะครับ เรานะครับ แค่มาเล่นกันก็พอ อย่าเล่นกับผมได้นะครับ ผมบอกมันไปแล้ว ในตอนต้นคลิปนะครับ ตัวนี้ก็ไปซะ โอเคมาไปก่อน ไนแมนนะครับ ตอนนี้ ผมอาจจะไปพักมันก็ได้นะครับ แต่ก็เล่นไปกับท่านผู้ชมล่ะ ถ้าคุณผู้ชมจะเล่นด้วย มากันนะครับ ดูกันว่าผมจะผ่านไหมครับ มาดูกัน ผมกับเพื่อนผมแน่นอนน่าจะต้องผ่านอยู่แล้ว เพราะแค่เทสลาอัปเกรดตัวเดียวจะก็ผ่านนะครับ มีท่านซอก็ไม่ต้องห่วงครับ เลือดเยอะแต่เดินโคตรช้าครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ไม่เหมาะโจมตีตัวเล็กนะครับร่างปกติ แต่ร่างอัปเกรดนี้โจมตีตัวเยอะๆได้ครับ ใช้ได้ครับ แต่เดินช้าตายไปหน่อยครับ ตัวนี้มีความสามารถที่ติดตัวครับ นั่นก็คือการเดินไปอ่ะ แล้ว ตัวมันหนักใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนี้บินไม่ได้ครับ มันไม่มีให้กระโดดด้วย เพราะตัวมันโคตรหนักครับ ซึ่งผมจะหลบมันที่ขา อัปเกรดหมดทุกอย่างเว้นขา คุณผู้ชมงงกันไหม อัปเกรดทุกอย่างเว้นขา ผมทำการปล่อย เรียงแขนออกไปเลย มา อันนี้เพื่อนผมเป็นไงบ้างเนี่ย โอเคปล่อยหัว สปอนมั่ง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปสนอย่าไปสนมา เดี๋ยวตัว เทเทเทแล้วบูมบล็อกแล้วบูมบล็อก เรียบเรียบ นี่แน่เกม หาย มานะครับ ลองมาครับมา มันอยู่ไหนน่ะเฮ้ยอยู่นั่นอยู่อยู่อยู่แทนบล็อกอยู่แทนบล็อกโอเคแตก มาครับ wave หก ต้องผ่านมันมียี่สิบห้า wave ซึ่ง น่าจะไปได้ jetpack บล็อก ไม่ได้ งั้นตีแม่ง อืมอยู่ไหนอ่ะ อืม น่าจะหมดแล้วมั้งนะ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ ซึ่ง ผมอาจจะเล่นตัวนาฬิกาด้วยนะครับ ผมมีไททันผมตอนนี้มีแค่ซอ อัปเกรดซอไม่อัปเกรดแล้วก็ นาฬิกานะครับปลุก ร่างไททันไททันหรือไททันนาฬิกาปลุกนะครับ ซึ่งผมนะครับจะเน้นไปที่เล่นตัวซอครับ เพราะเพิ่งซื้อนั่นแหละแค่นั้นแหละ มามา นี่ครับ ผมรีวิวให้ด้วยเลยก็ได้นี่ครับ skill ที่มีชื่อว่าเลื่อยเลื่อยอันที่หนึ่งนะครับเป็นฟันนะครับสอง แกนกลางถ้าเลือดเหลือห้าพันมันจะปล่อยเป็นแกนกลางแบบจะปล่อยเป็นลูกเล็กๆออกไปนะครับ ซึ่ง skill ถัดไป skill สามมีคำว่าชื่อว่าเลื่อย ถ้ากดไปครับมันจะมีให้ล็อกนะครับแล้วพอกดเสร็จอ่ะ มันจะดูด มันจะดึงศัตรูเข้ามานะครับ มาซึ่งผมกดไปแล้ว cooldown นาน ไปเหยียบนะครับแล้วมันจะเหยียบแบบโคตรแรงเลย แล้วอันต่อไปก็ที่รู้จักดีๆนี่ ซึ่งแรง ใช้ได้นะมา มาใช้นี่ไปด้วยเลย มานะครับดูกัน แต่นี่มันบั๊กนะครับเนี่ยมันบั๊กมันดึงมาไม่ได้มันตัวใหญ่เกิน เหยียบเลย นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นบินไปไหนเฮ้ย เอาหายมันหายตัวโอ้อยู่โอเคกลับมาเกิดละ ปล่อยไปเลย นี่แน่ อยู่ไหนอยู่ไหน เพื่อนผมเลือดลดไป เยอะอยู่เพื่อนผมไปโดนอะไรกัดมาเนี่ย ผมไปโดนมดกัดมาเหรอ อืม อืม วันนี้เพื่อนผมกำลัง เพื่อนผมเลื่อนเหลือแปดพัน ซึ่ง ก็เยอะ เฮ้ยทำไมตรงนี้ ไอ้พวกบ้า นี่แน่ โอเค โดนอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม โอเคโดน ปล่อยไปเลย นี่นะ จะแทะขาจะแทะ ขาผมเลยเมื่อกี้พูดไม่ติด ไม่มีอะไรจะพูด เออเหยียบเหยียบ เฮ้ยเฮ้ยมาแอบเลยข้างหลังเนี่ย เนี่ยเดินเหยียบ ผมไม่ต้องใช้ skill มันก็ทำ damage ได้ เห็นไหมครับ แต่ใช้ skill ว่ะเพราะเพราะเบื่อไม่มีอะไรทำ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมจะไม่อยู่นะครับ ไปทำธุระส่วนส่วนตัว นะครับ เพื่อนเรียกเลยเก้าพัน ซึ่งเกณฑ์กลางก็ยังเท่าเดิม นะครับ เวฟสิบแล้วเหรอ โอเค ก็ถือรับได้ไหมแม่ มา ตัวนะครับเป็นตัวที่สูงสุดในเกม แล้วตัวราคาแพงสุดในเกมก็คือหนึ่งล้านพลอย ซึ่งอย่าไปซื้อมันกาก ซึ่งเพื่อนผมมีเป้าหมายไททันอาโมอัส ซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนผมซื้อแต่มันก็ยังซื้อ เพราะมันไม่ใช่เพราะไอ้กูนั่นเอง แต่ผมเห็นจุดบางอย่างมันมาจากคอผมตั้งแต่นานแล้วแต่ผมเพิ่งมาพูด ไม่เห็นอะไรไหมตรงคอผมอะ เนี่ยคุณเห็นอะไรไหม ปุ่มแดงๆอะ มันไม่น่าใช่ปุ่มมันคืออีหยัง ให้เก็บพาราไซต์เอาเพิ่งเสียไปไม่กี่เวลาวินาทีแล้วเอง เนี่ย ทำไรนี่นะ ถอนอ่ะไม่โดนอีกว่ะ มันมานี่ บุ้ม ไม่ตายได้ไงเนี่ยโอ้ เหยียบแม่งเลย เหยียบทีเดียวตายอ่ะ โอ้ไม่ตายเนี่ยวะแต่เกือบตาย โอเคเรียบร้อย ผมยังรู้สึกว่า ใบเลื่อนข้างหลังกูไปทำเหี้ยอะไรวะ อยู่ข้างหลังเนี่ยเออ ทำไมวะ ทำอะไรได้มันตั้งตรงเนี่ย โถ่ย เหยียบ ตรงนั้นตัวหนึ่ง ปล่อยกระสุน กระสุนวงจักรน้ำเบ้า ไม่เรื่อยๆอะ ตอนนั้น ผมรู้สึกว่าเกณฑ์กลางมันเหมือนเดิมเป๊ะ ซึ่งผมเกลียดขา ผมตลกขามันมาก มาอันนี้เราจะเล่นกันยาวๆนะครับถ้าผมเงียบไม่ต้องด่าผมแล้วกัน เพราะหนึ่งไม่มีอะไรพูดผมจะพูดตอนที่มันแบบ เป็นล่าๆลงเลยที่แบบตอนแบบมันๆนะครับมาผมจะเงียบยาวเลย ที่มันมีเงินรถแถวบ้านกูวะ ช่างมันครับอย่าไปฟังเสียงมันเสียงเด็กแว้นหน้าบ้านนะครับ มาไปกันเถอะ สู้กันต่อเรื่อยๆ ผมเห็นไฮด้า นี่เนี่ย เห็นไหมไม่อยู่อ่ะเก็บแม่งเลย โอเคโดนได้ไงวะ ไม่ตายหรอ แต่เจ้าจะตายไม่ช้า จะจุกเหรอจะจุกเหรอ มาต่อต่อต่อมา มากันนะครับ ตอนนี้ แค่เด็กเว้นอีกแล้ววะเด็กเว้น มามาอีกรอบ อืมเมื่อกี้ ไปชิงช่องมานะครับ มายิงต่อ จี้จี้ จี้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  เพื่อนผมว่ามีอะไรแถวตัวผมเนี่ย เออเด็กแว้นอีกแล้วครับเด็กแว้นบ้านผมไปแล้วนะครับ อ้าวเหี้ยคางคกตายโอเคผมจะวิ่งผมจะไม่อยู่ใกล้มันเด็ดขาด มา เพื่อนผมทำอะไรอยู่นี่ มาดูกัน แล้วซึ่งเมื่อไหร่จะผ่านได้ อืม ซึ่งนะครับผมจะ ตัดไปตอนเวฟสิบห้าเลยนะครับอย่าด่าผมแล้วกัน ช่วยมาแล้วครับเวฟสิบห้ามาดูกันว่า ผมกับเพื่อนผมชนะแน่นอน เพราะดูจากสภาพแต่ละคน อืม ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเจ้าทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่โดน ว้าว แกไม่รอดแน่ เข้าใจไหมนั่นแหละบุมบอกจากการมัน การมัน โอเคบี้ไอ้แม่งเองมันเลย นี่แน่ ไปทำอะไรข้างหลังอ่ะ นะครับลองปล่อยลำแสงนี้ครับนี่ไงครับจะเป็นเมื่อกี้ทุกคนเห็นนะครับมันจะปล่อยเป็นเม็ดเล็กๆออกไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตายเฮ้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 ยไม่อยากตายยังไม่อยากตาย โอ้มันมาเตะบอลเกือบตายกู เหลือห้าพัน ดูครับมันจะเป็นแบบเนี้ย นะครับมันจะเป็นแบบเลื่อยนะครับมันไม่ใช่กระสุนเล็กๆครับมันเป็นเลื่อย เลื่อยปล่อยออกไป ซึ่งผมกำลังจะตุยในไม่ช้า โอเคเลือดเก้าพัน ก็คือเท่ากับอัปเกรดไททันเทล่า แต่ว่าเลือดเพื่อนผมเหลือแปดพันเจ็ด นี่ไง จึ๊บ เหยียบ เพราะถ้าเหยียบแรงสุดละสำหรับผมนะ อืมอยู่ไหนนะ อืม เดี๋ยวผมขอนะครับ ขอตัดไปตอน wave ที่ยี่สิบเลยนะครับ อาจืบ มาละ เอ้ย มาพอดีเลยเหรอ ตายซะแก ไอ้กระจอก ไอ้พวกบล็อกหน้าโง่ นี่แน่ เหยียบด้วย เหยียบตามเลย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิวไปไหนเนี่ย ว่าอะไร เฮ้ย เฮ้ย ตึงจัด เออ มา อยู่ไหน อยู่นั่นเหรอ มานี่ ยิงมาแล้วก็ฟันครับมีคอมโบ อืม อยู่ไหน ไอ้พวกบล็อกหน้าโง่ เพื่อนผมทำอะไรอยู่นิ่งๆ โอเค อยู่นี่นะ ถ้าตัวผมบินได้มันจะเป็นอะไรที่ very โกงมากๆ ซึ่ง ไอ้พวกบล็อก เจ้าเราตายซะ เนี่ยบั๊กเนี่ยครับ มันดึงมาไม่ได้มันบั๊กอะครับ เงินผมมันมีร้อยฝาก เสร็จพวกนี้เพิ่ม แต่ถ้ามันโดนควบคุมก็อีกเรื่องนึงนะ มา พวกบล็อกหน้าโง่ เดี๋ยวให้เพื่อนผมจัดการเองแล้วกัน มา เดี๋ยวจัดไปตอนเวฟ ยี่สิบสามกันนะครับ อาจจะเวฟมาแล้วครับ อ่า นี่คือสาเหตุที่ทำไมผมต้องตัด ก็คือ เวลาไม่พอนะครับ ถ้ามันยาวเกินฝาสิบหกนาทีเท่ากับเวลาผมนั้นจะไม่พอ ซึ่ง อ่ะ ได้เวลายาวๆละ มา เพื่อน นะครับ ต่อไปจะใกล้เวฟสุดท้ายละ อีกสองเวฟเท่านั้น เท่านั้นนะ มา ถ้าอยู่นี่ ปล่อยไปเลย อืม เอาเพื่อนหาย เอา โอ้ยังอยู่นี่หว่า อยู่นี่ อยู่นี่ โหว้ามาข้างหลังอะตกใจเลยนึกว่าทิ้ง นึกว่าโดนทิ้ง มา ถ้าจบเวฟนี้ได้ก็ ก็จบบริบูรณ์หมดฮะ หมดไอแมนนะครับ มา ซึ่งเราจะผ่านไปให้ได้ กับน้องจีมิน กับน้องจี